สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของอาการยายนวลจันทร์นะจ้าเพิ่นก็ได้ใส่ น้ำเกลือถุงที่สองเป็นที่เรียบร้อยเลย
เอาสิพา
น้องรัดกับแม่น้อยก็สิพาไป
ไปอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นไข้แน่บ่
อัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นไข้แน่บ่แต่มื้อเช้านี้ค่ะเพิ่นไข้แห้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นเล่าแล้วเพิ่นก็มื่นตาเพิ่นดีใจมื้อเช้านี้ก็
เบิ่งในคลิปแม่น้อยนะเนาะเป็น
แม่น บ่เตียงมาหาเพิ่นก็ดีใจเนาะ
เบาเตียงก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นมื้อเช้านะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาอันนี้ก็
เฮานี่ก็ อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะสิออกมาขอบคุณแม่พุธเด้อจ้าเพิ่น
สิออกมาขอบคุณ ทางประเทศไทย
ทางประเทศไทยเพิ่นส่งเงินมาให้500
ขอบคุณเอ้ยพุทธ
บาทพี่น้องให้แม่น้อยซื้อ
แนว
สิ่งของที่จำเป็นให้ยายนวลจันทร์เนาะ
แล้ว
แม่นเฮาก็ได้ซื้อ
อัน
ทาง
หม้อน้ำร้อนมันจำเป็นพี่น้อง
หม้อน้ำร้อนมันจำเป็นพี่น้องทางที่เฝ้ากะอยากได้หม้อน้ำร้อน
แม่เขากิน
เพิ่นว่ากินกาแฟกะเอาหม้อหนึ่งต้มเอาเพิ่นสิต้มโจ๊ก
200 บาทเด้อนี่คือ
สิเฮ็ดโจ๊กให้ยายเพิ่นก็ เอาหม้อหนึ่งเฮ็ดเอาพี่น้องก็เลยว่าเอาไปซื้อหม้อน้ำร้อนมาให้เพิ่นเสี
เสียบโลดมันจะง่าย
ยบไฟเลยดังนั้นเสียบให้เบิ่ง
เสียบไฟเลย200 บาท
อันนี้ก็ 200 บาทเด้อจ้าอันหนึ่ง เด้พี่น้อง นี่แบบนี้ เห็นแล้วนี่เอา
ไป
นี่
เสียบกัน
คือของเฮือนน้องนัดทะเลพี่น้องแล้วก็เสียไฟก็กดตัวนี้ตึ๊บตึ๊บแล้วก็แล้ว
เอาซื้ออันแนวที่ว่าเราจำเป็น
จำเป็น
ต้องได้ใช้แล้วก็เขาบอกให้ซื้ออันนั้นเนี่ยได้พี่น้องเด้อซื้ออันน่ะถุงมือ
ถุงมือเวลาแบบ
เวลาล้างขี้เด้อเราขอโทษนำล้างขี้ล้างเหี่ยวอาบน้ำให้เราแล้วเขาอยากใส่ถุงมือเวลาเขาล้างขี้
เพิ่นสิล้างขี้ล้างเหนียว แม่น
ให้เราอะไรกันแล้วเขาก็สิออก
ถ้าสิออกไปซื้อ
ไปซื้อในมีอันน่ะถุงมือ
มีถุงมือแล้วก็มีโอวัลตินฮ้อน
มีโอวัลตินฮ้อน เรามีหมอนแล้วก็มี อันน่ะอีกเนาะ
โดย
เอา โจ๊กอีกอันหนึ่ง
เจี้ย โจ๊กเอียนหนึ่งบ่ แม่นให้เพิ่นพี่น้อง
เอาโจ๊กอีกอันหนึ่ง
เด้อน้องนัดสิไล่รายการให้มีโจ๊กแล้วก็มีถุงมือ
หมูหยอง
มีหมูหยองให้เพิ่นแม่นเพิ่นใส่กินกับโจ๊กเนาะปนกินให้แซ่บแล้วก็
เพื่อเอาไป กินกับโจ๊กเนาะแม่นแม่นแม่น
โอวัลตินฮ้อนเป็นถุงหั่นล่ะเนาะ
ส่งให้เรากินเป็นถุงอะไร
โอวัลตินส่งให้เลยพี่น้อง
เอาก็สิไปซื้อไป
สิไปหล่อ อยู่
ตาม เงินเราแหละเงินเรานะเขาก็สิซื้อไปตามว่า
ตามเงินเพิ่นให้
สิ่งที่ว่าเราอยากกินให้เราแข็งแรงพี่น้องก็แล้วก็ยายอัน
เราอยาก
แม่ซื้อยาหักสมหักษาเราเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
ไปเบิ่งอาการเราแล้วก็ประมาณเราใส่ สโลมเป็นธงที่สองว่าเราสิ ดี
เป็นอะไรแน่เนาะ
หลายขึ้นแห้งบ่เนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้
เรียบร้อยพี่น้องของเฮาก็ซื้อมาซื้อน้ำพร้อม
ได้แล้วก็ พี่น้องของซื้อมา มีถุงมือเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีโอวัลตินฮ้อนให้เราส่งกินโกโก้ตาย ขึ้นไปเบิ่งเฮือนดีกว่าเนาะไป
<laughs> แม่นแล้วก็นะ
หม้อน้ำร้อน
แม่น
น้ำดื่มแพ็คหนึ่งให้เราโดยเฉพาะเพิ่น
เพิ่นพากันหลินไพ่พี่น้องเอ้ย
โอ้โห บ่ลงมันก็ปีเฮ็ดแล้ว เนาะ
หัวน้ำมันมาแล้ว
ลองไหมคะ ลองไหมอันถ้าว่ามันบ่ได้กัน
โอ้ยโอ้ยคนจะกดออกมือเนี่ยฮะอึกกระทึงแน่นอยู่
จะไปเปลี่ยนเขา มา น้ำเกลือเพิ่นก็ยังบ่ทันหมดเลยพี่น้องเด้
ยังบ่ทันเบิดเลย
เอา
อยังอยู่
พี่น้องเด้อ
แซงลองผู้เจ้าค่ะ
ผู้และอันนั้น
หมอใหม่
10 โมงบ่
หาคือสั่นใช่ปะ
ลองหมอไหม
มันบ่อันนั้นบ่นี่ฮะ
นะ
ยาย ยันแขนมันเข็มมันบ่ผิดบ่
แผ่นเค็มพริกได้
ไปหมุนบ่แล้ว
หมุนได้หมุน
อย่าหมุนใช่ได้ น้ำดื่มเราเด้อดิเด้อ
เค็มพริก
อืม
เอาไปให้เรากินแล้วก็ ชงโอวัลตินห่อนๆให้ เรา โอวัลตินเราตอนนี้ค่ะ ชงมือชงคิด
ของเจ้า
เขาบอกชื่อมา เอาไว้ล่าง หมูหยอง
มาล้างก้น
อันใส่กับอะไรให้เราใส่กับ โจ๊กให้เราก็ได้
เฮาลืมซื้อโจ๊กเนาะ
ไว้เราในนี้ของกินเราน่ะ ได้มาเด้อพี่น้องมีโอวัลตินถุงมือหมูหยองแล้วก็ น้ำดื่มแล้วก็หม้อน้ำร้อน ลอง มึงรถลองเสียบมึง
นี่สั่นนี่แหละไปใช้แหละไปสิถึงก็ถึงแล้ว
มันสิถึงแต่ว่าเขาเอาตังมา
สั่น
เออ
แม่
เอา
เสือ
ลองหมอ
ตังมา
ปลั๊กไพ่กับปลั๊ก
ใหม่
เราไข่แน่ขึ้นแล้วบ่บ่ยาย
ไพ่แล้วได้แม่ ไพ่ปลั๊กไพ่
กินแล้วเข่านะ
บ
เราอยาก่นอนเนาะ
กิน อยากนอนแล้วบ่ทันได้นอน
มีแต่อยากนอน
เราพลิกไปพลิกมาเขายังบ่ได้เมื่อแล้วเขายันแล้วมันรุดอยู่
อืม เรายังไม่ได้นอนพี่น้องคนมาหุ่มเราหลายเลยนะ
เด้ ลมแล้วก็พี่น้องได้ละเอียดเอามูลแม่
มันบ่หาเราหมุนนี่ยันแต่มันมีสิแหละ
ยายยายอดเอาเด้อมือนี่นะยายยายยายเอ้ย
แต่มันผิดเนาะ
อย่ามันผิดนะ
อย่ามันผิด
มันเป็นนะอย่าเผา อดเอาไดมันมีแห้งนะยายเอ้ยอดเอา
แรง แรง11 12โมงพุ่นละสิเบิดเนาะ
เออ เราก็เห็ดนี้เราก็ เห็ดทำนี่แหละทำนี่แหละมันแล้วก็เนาะ กินแล้วเขานะกินเขาแล้ว
เอาป้อนนั้นนำมันนั่นต้มมี่ให้เรากิน
โอ้ยโจ๊กนะเรากิน
มันฮ้อนๆ โจ๊กฮะบ่กิน
โจ๊กของคุณพ่อเออเราอยากกินมี
โจ๊กฮะ ส่งแล้วก็บ่เบิดเลยซะเฮาก็เลยเขาจะต้มมี่แล้วก็เลยขอนำต้มมี่กับต้มมี่ให้เพิ่นกิน
เอ อเออ เออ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 
กินก็บ่ได้กินหลายแล้ว2-3คำ
เออแล้วก็กิน
เอ อเราก็จ้า แล้วก็บ่กิน
เออ อยากพอหายากเนาะ
คนเฒ่าลูกสลาเลย
ส่วนหมี่ส่วนหยังนี่ไปซื้อมาเลยเนาะ
โลกสลา
เสียงเอาให้มีซองแก๊สกับมันปลากระป๋อง
เออ
เออ
หมดเรื่อง
แล้วก็ให้
ปลา
ค่ะ
แกเขาจะว่ากินแกให้เพิ่นกินแล้วก็ต้มแล้วก็จะกิน
กระป๋องกับเออ เออกะแกง ต้มสู่กันกินรส
แล้วเอามาให้
คนเนาะเขาก็อยากเนาะ
แม่นแล้วกลางค่ำกลางคืนต้มเพิ่นผู้เพิ่นกิน
ที่บอกมาให้ แม่น
ฮะเออแหละแหละแซงแหละ
ได้บ่
เอาละ
เออเข้าวะ
ยัง
เปิดดูนะ
ดูน้ำมันเสียบเสียบได้ไหมแม่เออ
เปิดสีดำๆมัน สีดำๆนั่น
เสียบเสียบ
แป๊บรถ
แม่นแหละเออได้แล้ว
เออ ได้แล้วได้แล้วเด้อได้แล้ว
เออ แป๊บเดียวมันก็อันนั้นแล้ว
อืม
ปะละเมื่อเฮาคำแล้วลูกจะมาจังมาใหม่
นี่ ให้เราอัน สดร้อนๆเนาะ ให้เราได้นอนก่อนได้เรากิน
แม่น
น้ำดื่มก็ซื้อมาด้วยแต่หก เฮาก็หนาวแฮงขี่รถมาเย็นก็จนว่าโอ้ยเย็นนะเลยขี่รถมาน่ะ
แม่นเนาะอากาศเย็น
หามาให้นุ่งเด้อเสื้อกันยาวค่ะหนาวได้
เสื้อแขนยาวบ่โอ้ก็คือว่าบ่ได้มีบ่
เก่ากิ่วก็เอาได้
บ่เออสิหามาให้
เสือมันนุ่งมะนาว
เนาะเออเราบ่มี
คนบ่มีโผเบาได้เนาะ
เสื้อแขนยาวแต่อีต้นภูเขาพี่น้อง
บ่มีแล้วเสื้อแขนยาวส่งขายาวหามาให้นุ่งแน่นางเอ้ย
เออ
หามาให้ป้านุ่งแน่หนาวได้นางไม่ได้เราบ่
หนาวได้เนาะ เออ
เราบ่ได้เอาเครื่องใหม่แล้วเอาเครื่องเก่า
ให้นอนนอนก็เอินหา อยู่กับลูกสองคนนี่แหละ
เครื่องยังก็เอาแล้วเนาะจะเสร็จอะไร
เอาเจออย่างก็เอาแล้วเดี๋ยวอุ่นได้หนาวได้กัน
หนาวเลยแหละครับมันน่ะเย็นเย็นเนาะ
แม่นเย็นได้มา
เย็นจ้อยจ้อย
13 องศา
13 องศาเนาะ
13องศามันหนาว
เขาขี่มาหายังนี่เขาตุ่มแพนำ
ได้บุญก็เอาบุญน้ำกันนั่นแหละนางเอ้ยบ่จักนะเฮ็ด
หนาวแหง
เธอในเบิ่งเล่าแล้วก็เบิ่ง
เฮาแหงโล
แม่น
นั่นแหละก็เธอในเบิ่งได้หนังแล้วก็เบิ่งเล่า
เลย อุ่นเด้ ยังนอนอยู่
เรานอนนะ
นอนก่อน
นอนแล้วเรานอนกินนี่แหละเขาก็เอา
พี่น้องเลย
เราบ่ได้นอน
ข้าวเอามีให้กิน
มื้ออื่นก็ใส่อีกทงหนึ่งทงสุดท้ายแล้วก็อันยังย่าอีกเข็มหนึ่งแล้วก็
ยาเนาะยาพอจะก้อนยาจะก้อน
วางให้เรากินพอ แล้วให้เราจะกินยานะอันนั้นวิตามินนั้นบัดนี้แล้วก็อันบำรุง
กินแล้วเว้นนี่ก็กินก้อนหนึ่ง
เอาบำรุงของกินเอาบัดนี้ก็
ลูกเขาก็เอาให้กินก้อนหนึ่งยำได้
บีให้เราซื้อให้เราเยี่ยมกินนะ
ยำกบๆเอาน้ำได้
อันเม็ดสีแดงๆค่ะ
กินแล้วให้กินแล้วเม็ดหนึ่งลูกเขา
ให้เรากิน
เออดีแหละดีแหละ
แล้วก็บ่ได้เฮาบ่ได้กินหลายมันครึ่งนึงเรายำกิน
ให้เรากินรส วิตามินได้นะเรากิน
ไปใส่ก็บ่ได้ได้ลูกเขาเราเอินหาผู้อื่นเราก็บ่เอินหา
เออหาคนนี้แหละผู้เฒ่าเนาะ
บ่ได้ไปเฮาอ่ะยังบ่ได้เมื่อบัดนี้ตั้งแต่พุ่นแหละ บ่ได้เมื่อเอาอาบน้ำ ไปแล้วนอนก่อนแล้วนอนแล้วคนมาหลายจังสิเมื่อว่ะ
เอาละนอนก่อน
เปลี่ยนกันลูกเบื่อแล้วก็แม่มา
คนมาหลายๆจังเมื่อ
ให้แม่มาเผาบัดนี้นะ
เปลี่ยนกัน
เราอยากข้ามค้างแล้วเนาะเราบ่ยอมมันนะ เราจะนำมือเราไปนะ
ส่งนี่เลยฮะเดี๋ยวส่งให้เราสดบัดเราตื่นมา
มือหอนก่อน
ส่งให้เราสดทุกวันกินเนาะเพื่อเราจะมีแห้งขึ้นมา เอาแบบ ยังนอนอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อยายก็ได้
นอนนะจ้า
น้ำก็11 โมงกลางคืนพุ่นเขาว่าหมด10 โมงค่อยว่า
มานั่นแหละอ่ะ
ประมาณหนึ่งเนาะ10 โมงก็ติ หมดถอดให้เราหมดแล้วก็
เมื่อวานนะไผเป็นคนถอดให้
เอา
เอื้อนนี่แหละถอด
เออ
ถอดโลดแล้วก็ อันนั้นนี่เด้นี่เด้นี่ทำนี่เลย
ก็ทอดกับแม่แล้ว
ถอดกันแม่แล้ว
โอ้ยถอดแล้วก็คุมไว้แล้วก็แล้ว
จักอยู่ดอกเคยเห็ดอยู่เอา
เนาะ แม่นเลย
นอกเขาก็เคยเห็ดคือกัน
เนาะ แม่นแล้วเด้เสียบแล้วก็ไปหม้อนี่ใครแน่ดีกว่าเขาไปต้มหม้อเนาะเขาอยากกินกระไตต้นพวกเจ้านะ
เอาดังไผ่แล้วก็เอาหม้อลงไปต้ม
มันยังบ่ยากพวกเจ้าเนาะ
หม้อกับหม้ออันนี้ได้หม้อแกงได้
นานาก็ยังว่า
โยคนบ่มีเห็ดแต่เฮาก็บ่มีหม้อ
หม้อก็หม้อแกงอีกเนาะ อะไรเขาคิดว่า หม้อนี่แหละสำคัญเขาก็เลยซื้อมา
บ่มีก็คือบ่มีเนาะมันสิเว้าสิองค์พี่คุยมันบ่มีเฮา
แม่น มันบ่มีแม่นแหละ
มีเฮาเว้ารถเฮาเว้ามาให้นุ่งเด้อเสียกันย่างเฮาเว้าได้เฮา
นะเว้าแล้วนะ
มันหนักมันหนาวตีนกันเย็นนะบ่ซักแล้วอันนี้ก็ได้
ของตีนนะมาสักแล้ว
ปั่นกันนุ่งได้เลย ผู้หาใด ผู้เอาใด ซ้ำกัน
เฮาก็เดี๋ยวเฮาก็สิได้
เฮากับเจ้าก็ซ้ำกันกับตน
ซ้ำได้กับโตเฮาก็เฮาตุ้ยได้ โอ้ ทั้งตุ้ยทั้งใหญ่
บัดนี้ก็เพิ่นก็สิได้นอนเด้อจ้าพี่น้อง คนกำลังเมือเฮ็ดกินแลงพี่น้อง เมื่อกี้นี้นั่งเบิ่งไพ่อยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าเงินโตบ่เตียงให้นะ ก็ซื้อโลด
เอาไว้ซื้อให้แล้ว
คันมันขาดอีกก็บอกเฮาอีก
น้ำก็ทุก 6,000 แหละ
6,000 ได้ น้ำก็แม่นของเจ้า 6,000 ได้ ซื้อมาให้
บ่ได้หมู่อยู่นำ เอามาแล้วบ่ให้ฉันเล่งค่ะ
แม่นนำเนาะ
คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้า บ่อยากเมือค่ำพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่นี่เด้อจ้า
มื้อใดเพิ่นสิขึ้นมา อันครอบครัว
มันบอกได้ว่าเราจะขึ้นมา
เออ โทรหาข้อยตลอดเด้
เราโทรอยู่บ่แหละ
เออ ว่า
ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย